แอ๋วนุ แฟนเพจ เมื่อนี้พามาเบิงรถชมรถพร้อมใช้กับโตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ อยู่ที่อู่สางหน้ากับอู่สางจอยอยู่ทางเข้าบ้านหนองโนนะครับ อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เป็นรถที่น่าใช้ราคาถูกอีกคันหนึ่ง เอานี่นะครับ เบิ่งทางหน้าซะก่อน สภาพเฮาเห็นนี่บ่ทันได้เก็บงานนะครับเพื่อนๆ เป็นสภาพดิบๆครับ อาจจะเห็นว่าทรงนั่นจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้ครับ ช่างเพิ่นยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก เครื่องยนต์ดีครับ เสียงนิ่งเลย พร้อมใช้อีกต่างหาก นี่บั้นท้ายเพิ่นสวยครับ ช่วงล่างนี่พร้อมสมบุกสมบันได้เลย สำหรับเพื่อนๆบางท่านอาจจะเอาเข้าสวน ไปแก่ขี้ยาง หรือว่าไปแก่อ้อยแก่มันจั่งซี้ครับ บรรทุกได้ครับผม เพราะว่าช่วงล่างยังนิ่งๆครับ ยังพอใช้ ตัวนี้สภาพโดยรวมแล้วก็ 80% นะครับ อาจจะมีรอยบุบรอยแตกรอยหยังแหน่ ตามอายุใช้งานครับ นี่ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ทะเบียนพร้อมโอน เดี๋ยวพาเบิ่งภายในครับ เบิ่งช่วงล่างก่อน นี่ครับ มีรอยมีนั่นแน่ตามอายุใช้งานครับ ตัวนี้โตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ครับ ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับ สภาพยังบ่ทันได้ปรับ ทันได้ดูแลจักหน่อย กำลังสิรีโนเวทครับผม นี่ แต่ว่าเพิ่นปล่อยตามสภาพนี่ก็แล่นได้นะครับ แล่นได้ ราคาเพียง 47,000 บาทเท่านั้นครับ ทะเบียนพร้อมโอนเลยครับ ราคาบ่แพง ฝนบ่รั่วครับ กระจกกระเจิกสุดยอดเลยครับ เรียบร้อย นี่ครับ เปิดกันราคาถูกๆครับ แก้มหน้าก็น่าใช้ครับ หน้าเต็มดีครับ เครื่องยนต์ดีเซลรักษาง่าย ราคา 47,000 บาท เอาสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเบอร์โทรขึ้นหน้าจอกันเลย เอาอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆ ครับ